ไม่ต้องพกสำเนาให้เป๋าตุงอีกต่อไปกับกระเป๋าเอกสาร Document Wallet รู้หรือไม่คะว่ามีบริการใหม่กระเป๋าเอกสาร Document Wallet บนแอปทางรัฐ โดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ดี จี เอ รวบรวมเอกสารดิจิทัลของคุณไว้ในที่เดียว ใช้เอกสารดิจิทัลแทนเอกสารจริงได้ ปลอดภัยถูกต้องและตรวจสอบได้ เมื่อมีการขอเอกสารผ่านมินิแอปต่างๆในแอปทางรัฐ ระบบจะดึงข้อมูลมาไว้ในกระเป๋าเอกสารให้พร้อมใช้งานทันที สะดวกรวดเร็วไม่ต้องถ่ายเอกสารซ้ำๆ ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางลัดถึงรัฐช่องทางเดียวสะดวกครบทุกช่วงวัย สามารถดาวน์โหลดและใช้งานกระเป๋าเอกสาร Document Wallet ผ่านแอปทางรัฐได้แล้ววันนี้ ผ่านทาง Google Play และ App Store ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง กรมประชาสัมพันธ์